สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำให้อันนี้นะครับ กลายเป็นอันนี้ ถ้าอยากรู้แล้วอยากเห็น อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ แล้วกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาประกอบคอมเครื่องแรกของผมนะครับ ผมใจดีมากเลยเพราะมีอะไรไฟไปหมดเลยครับ ผมเนี่ยเก็บตังค์ใช้ที่ผมเก็บตังค์มากับน้องมาหมดเลยเพื่อที่จะทำแล้วเอ่อตังค์ของพ่อแม่ด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยประมาณหกเดือนนะครับ จนกว่าผมจะมาทำคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ อันนี้ผมทำเพราะว่าผมจะขึ้นมัธยมแล้วนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงนะครับ ผมอะจะเอาไปเล่นเกมนะครับ เอ่อ ความจริงคุณคุณก็แค่ต้องใช้สองอันนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ไม่อีกกี่อย่างนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายว่าต้องใช้พวกอะไรครับพิเศษเอ่อชิ้นอุปกรณ์พิเศษอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าประเทศไทยมันก็ร้อนเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เริ่มทำเลยนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยใช้เอ่อ ซี พี ยู มาทำนะครับ ซี พี ยู ดีอย่างหนึ่งก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ กับสองอย่างนี้ก็คือมันจะมากับวิธีทำ สองเลย แล้วเอ่อมันตรงเป๊ะเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวพอหยิบออกกันเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ หยิบออกมาได้แล้ว ไม่ต้องใช้พัดลมเพราะว่ามีพัดลมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แกะ โอเค แกะได้ครับวางนะครับ ห้ามจับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จับได้แต่ห้ามจับเอ่อฝั่งนี้นะครับ โอเค เอ่อมันจะมีเอ่ออะไรครับ เรียกยังไง สามเหลี่ยมนะครับ เล็กๆอยู่ตรงนี้ เอ่อต้องทำเอาสามเหลี่ยมมานะครับ เดี๋ยววางก่อน นี่นะครับ เปิดได้แล้ว แล้วก็เอาสามเหลี่ยมมาวางตรงนี้ มุมนี่นะครับ โอเค วางได้แล้ว ก็ ปิด เลยนะครับ นี่ โอเค เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับพวกเพิ่งติดเอ่อ ซี พี ยู ไปใช่ไหมครับ ก็ต้องมาติด Shadow Shadow Lock สาม นะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสีขาว อันนั้นมันปรับปุ่มมา เอ่อ อันนี้ก็คือพัดลมมาติดพัดลมให้ ซี พี ยู นะครับ อย่างแรกเลยพอหยิบอ่า ตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ขยับ motherboard ไปหน่อยนะครับ โอเค ขยับแล้วเอามาวางตรงนี้ แล้วก็เอาสกรูพวกนี้นะครับ ถ้าไม่รู้ว่าใช้ น็อตไหนนะครับมันจะมีสีดำมาติดนะครับ สีดำอันนี้มาติด แล้วก็ วาง แล้วก็วาง บุ้มโอเค ติดพัดลมเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปต่อที่แรมนะครับ โอเค ทำพัดลมเสร็จไปแล้วนะครับ ก็มาตรงแรมนะครับ แรมเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับ เฮ้ยแรมก็มี อาร์ จี บี ด้วยนะครับ นี่คือ อาร์ จี บี ใครไม่รู้จัก อาร์ จี บี ก็ดูอันนี้ไปนะครับ ความจริงนะครับ อาร์ จี บี อาร์ จี บี ก็แค่สำหรับเด็กเด็กๆน้อยๆที่ไม่เคยเห็นไฟ ไฟ ไฟสีสีนะครับโอเคเดี๋ยวพวกต่อกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมมีแค่สองอันนะครับแรมเพราะว่า ก็ก็ซื้อมาสองอันครับ โอเค พวกเราทำแรมเสร็จไปแล้วนะครับกับเอ่อ อาร์ จี บี เอ่อไฟ อาร์ จี บี นะครับ ก็คือเอ่อแรมนั่นแหละครับเอ่อพวกก็จะมาติด อันนี้นะครับ มาติด Memory แท้ของพวกเรานะครับ เอ่อ เอส เอส ดี นะครับ อันนี้ก็เทราไบต์หนึ่งผมใช้เอ่อสองอันเพราะมันก็มีที่ให้สองอันเอ่อผมใช้สองเทราไบต์คือตอนนี้ผมไม่ใช้เทราไบต์เยอะเพราะว่าเอ่อผมไม่ให้มันยุ่งยากอันนี้ อันนี้ก็แค่ครั้งแรกที่ผมทำนะครับ ก็เลยใช้แค่สองอัน อนาคตผมก็คงจะอัปเกรดสักหน่อยครับ แต่ก็ทำอันนี้ไว้ก่อนครับโอเคที่พวกอยากทำนะครับก็คือหยิบเอ่อ อันนี้ครับแล้วก็มา เอาน็อตออกจากตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ต่อไปพวกก็ต้องเอาไปใส่เคสของพวกนะครับ แต่ก่อนที่เอาไปใส่เคส ก็เอ่อเดี๋ยวมาดูกันว่าพวกทำอะไรกันไว้นะครับ ก็คือพวกทำเอ่อ ซี พี ยู ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนั้นอันนี้ก็คือพัดลมทำพัดลมเข้าไปแล้ว ทำเอ่อแรมแล้วก็ทำเอ่อ memory ของพวกเรานะครับสองอันตรงนี้ ก็ อ่าก็ทำมาแล้วสี่อย่างนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเอ่อก่อนที่พวกเราจะใส่เอา motherboard ไปใส่เคสนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวผมมาอธิบายเอ่อ Z สี่เก้าศูนย์ นะครับ ที่เอ่อเวอร์ชัน เอ็ม เอส ไอ นะครับ ที่เราทำไว้ ก็มีมีตรงนี้นะครับ ก็คือ สี่ จุด อันนี้ก็คือพัดลมนะครับ แล้วก็มีอะไรโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมสองตัว แล้วก็มีตรงนี้อีกสองตัว แล้วก็มีตรงนี้อีกสองตัว กลายเป็นหกตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือไฟเอ่อ R อาร์ จี บี นะครับ ตรงนี้สี่จุด จากนั้นก็มาตรง power นะครับ power อันนี้ อันนี้คือ power มันก็ใหญ่คงจะมองเห็นอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คือ ยู เอส บี นะครับสองอันนี้ นี่ ยู เอส บี นะครับสองอันนี้ แล้วก็มีเอ่อ hard drive นะครับ อันนี้ก็คือแบบ memory เพิ่มเติมนะครับ hard drive สองอันนี้นะครับ มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ อ่า ก็ เออพวกที่เหลือนี้นะครับก็ไม่ไม่ต้องไปยุ่งนะครับเพราะในเคสมันก็คงจะมีสายมาติดกับนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพวกเอาไปใส่เคสกันเลยนะครับ โอเคครับมาถึงเวลาแล้วนะครับจะเอา motherboard ใส่เอ่อเคสของพวกเรานะครับแต่ก่อนที่จะใส่ก็บอกว่าขอบอกว่าเคสตัวนี้มันดีตรงที่ว่ามันยกขึ้นถ้าอยากแบบไปประมาณประมาณ ขยาย แบบขยับเคสไปขยับคอมไปที่ไหนครับอันนี้ก็เคสดีนะครับเพราะว่ามันก็ยกได้ไม่หนักนะครับนี่ผมก็ยกได้นะครับมันไม่หนักแล้วมันแข็งแรงด้วยครับแล้วคือมันพังยากครับมันแข็งแรงดีนะครับโอเคเดี๋ยวพอถอดทุกอย่างแล้วเอาพยายามเอา motherboard ใส่เข้าไปนะครับ โอเคอย่างแรกเลยจะถอด อ่าถอดหน้าจอนะครับอ่านี่ ก็ต้อง หมุนทางไหนก็ได้ครับเลือกแต่เลยแต่ จะทำทางนี้เพราะว่าสำหรับผมง่ายกว่า หยิบมาจาก อันนี้ก็ได้นะครับ หยิบมาจากอันนี้ก็ได้เพราะมันก็แค่เป็นเหล็กนะครับโอเค ต้องให้มันตรงกับเอ่อจุดพวกนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเอ่อติดน็อตเอ่อน็อตกับพวกนี้ครับ โอเคก็เลื่อยเข้าไปเรื่อยครับ ไม่ต้องใช้กำลังอะไรมากมายนะครับ โอเค เข้าไปแล้ว ให้มันตรงกับ รูน็อตหน่อยนะครับ โอเค ตรงเข้าไปแล้วเดี๋ยวน็อต อันแรกอ่าติด ติดเอ่อตรงนี้เลยนะครับ ติด ด้านบนเลยนะครับโอเค อันนี้ก็คือพัดลมสองตัวของพวกเรานะครับ อันนี้ก็คือ power ของพวกเรา ยี่สิบ พินนะครับ อันนี้ก็คือ ยู เอส บี สาม นะครับ แล้วอันนี้ก็คือ ยู เอส บี ซี นะครับ อันนี้ก็คือ SATA hard drive ของพวกเรานะครับ มี สี่ อัน แต่พวกยังไม่ใช้ อันนี้ก็คือพัดลมอีก สอง ตัวนะครับ อันนี้ก็คือเอ่อ power ของเคสนะครับ อันนี้ก็คือ แอล อี ดี light ของของเคสนะครับ อันนี้ก็คือพัดลมอีก สอง ตัว แล้วอันนี้ก็คือ audio หนึ่ง ของพวกเรานะครับ โอเคครับ ก่อนที่พ่อจะใส่ พี เอส ยู ก็คือ Power Supply Unit ในคอมนะครับ ก็มาอธิบายว่าเอ่อสิ่งที่มาอธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือสิ่งที่พวกไม่ค่อยต้องการก็คือ จี พี ยู จี พี ยู ก็คือ Graphic Card อันนี้เอ่อถ้าจะทำคอมก็ไม่ต้องการเลยนะครับ ก็คือมันก็คือการเนี่ยครับการทำให้เกมเราอัปเกรดหน่อย เราทำแบบ editing ได้อะไรพวกนี้นะครับ ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ แต่ ซี พี ยู นี่คือเอาความจริงมันคือทั้งคอมของพวกเราครับ มันคือแบบคอมของพวกเรานะครับ ก็ทุกอย่างในนี้มันก็ก็ต้องการ power ใช่ไหมครับ power power เนี่ยก็ต้องการ แล้วถ้ามี power มันก็จะร้อนใช่ไหมครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆ ต่อจากนั้นก็ต้องการพัดลม ผมก็เลยใส่พัดลมมา หก ตัวนี้นะครับ นี่ power พัดลมก็ หก ตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพวกมาใส่เอ่อ พี เอส ยู นะครับ power supply unit อู้วุ่นวายมากเลยทำไม่ได้เลย
เอ้ยเราไม่เรียนสอนเราช่วยนะ
ระยะห่าง ต่อไปพวกก็มี power supply ของ mainboard ของพวกเรานะครับ ยี่สิบ พินนะครับ ต่อไปพวกก็มี พี ซี ไอ อี นะครับ ของ graphic card อันนี้ก็คือ ซี พี ยู ของพวกเรา power ซี พี ยู นะครับ แล้วอันนี้ก็คือ power ของ ซี พี ยู อันที่สองครับ โอเค ก็ power ซี พี ยู มันเอาไว้สำหรับ เอ่อ แบบ มันร้อน เครื่องมันร้อนเกินใช่ไหมครับ เอ่อ ความจริงตอนนี้ผมก็ไม่ต้องการหรอกครับ แต่สำหรับ เอ่อ คราวหน้าแบบ เอ่อ อนาคตก็คงจะต้องการ แล้วก็หลังจากนี้พวกก็ต้องเติม เอ่อ power supply อีกอันหนึ่งสำหรับเคสนะครับ เพื่อเคสมันใช้งานได้นะครับ จนกว่าพวกจนกว่าพวกเราจะใส่ ซี พี ยู ได้นะครับ เอ่อ เคเบิล ซี พี ยู พวกก็ต้องดึงพัดลมออกมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ความจริงมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ใกล้จะเสร็จ เอ่อ เอ่อ ของของพวกเราใช่ไหมครับ โอเค ก็เหลือสุดท้ายนะครับ ก็คือ กราฟิกการ์ดนะครับ อันนี้ต้องระวังมากเลย เพราะว่าอันนี้แพง แพงมากๆ ใครซื้อทุกอันเลย แพงมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาแล้ว ซี พี ไอ อี ของพวกเรามันก็ดูไม่ค่อยเละนะครับ ก็อันนี้มันก็ออกมานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ดูไม่เละนะครับ ก็ตอนนี้พวกก็ทำให้ เอ่อ คอมของพวกเรามันง่ายๆไปก่อนนะครับ ไม่ให้มันยากเกิน เพราะว่าอันนี้ก็ครั้งแรกของผม ผมก็สั่งเอ่ออีกสองเทราไบต์มาเพื่อที่จะเอามาติด เพราะตอนนี้ก็มีแค่สองเทราไบต์ในคอม เพราะมันก็แค่เสียบเข้าไปในเมนบอร์ดง่ายๆนะครับ แต่พอสั่งมาอีกสองอันก็จะกลายเป็นสี่นะครับ แต่อันนั้นในอีกคลิปนึง ก็ ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยได้ทำนะครับเนี่ย ข้างหลังนี้ไม่ค่อยได้ทำเลย นี่นะครับข้างหลัง มันก็ดูเละหน่อยแต่ถ้าพวกเราทำแบบนี้นะครับ ปังโอเคนะครับนี่เรียบร้อยสวยสะอาดนะครับโอเคก็ขอบอกอะไรก่อนที่พ่อจะมาทะดำทุกอย่างให้มันเปิดก่อนนะครับก็ขอบอกว่าเอ่อการทำการทำพวกนี้ให้สะอาดนะครับการทำพวกเอ่อ เรียกไงครับพวกนี้นะครับให้มันสะอาดก็ ก็ เอ่อมันยังไงครับสำสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าอยากให้มันอยู่ได้นานก็ก็ต้องทำแบบนี้นะครับห้ามห้ามให้มันเละนะครับก็ก็เหมือนกับทุกอย่างในนี้ครับที่พวกเราทำก็อันนี้ทำเพื่อที่จะทำให้มันสะอาดแล้วอยู่ได้นานนะครับโอเคก็ ตรงนี้ก็เก็บที่ไว้เยอะๆเพราะว่าอีกสองเทราไบต์นั้นเอ่อ hard drive นะครับก็ต้องมาวางในนี้แล้วก็เห็นไหมครับหลายๆที่จะเอาเอ่อ เอส พี ยู นะครับมาวางได้อีกหลายอันนะครับโอเค เดี๋ยวพวกเราค่อยเอาอะไรมาติดแล้วค่อยเอ่อทำ ทำไฟแล้วทดลองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะครับแต่ก่อนนั้นก็ต้อง หันหมุนหน่อยนะครับโอเค ก่อนที่จะทำทะดำนะครับเอ่อก็ต้องอันนี้ครับก็ต้องดูพวก พวกไฟนะครับว่า ก่อนที่พ่อจะทำก็ต้องแบบยิกยิกเข้าไปหน่อยนะครับแบบติด ให้มันรู้ว่ามันติดหน่อยนะครับนี่ ก็ติด ให้มันรู้ว่ามันเข้านะครับให้รู้ว่าเข้าให้ดูพัดลมนะครับดูพัดลมดูอะไรให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวพอเปิดสวิตช์ก่อนครับ นี่นะครับเปิดสวิตช์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวพวกกดตรงนี้
โอ้